สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ภาพาเพื่อนๆนะคะมาทำบุญ ให้กับดวงวิญญาณนะคะที่พี่ภาได้เจอกระดูก ของเขาเมื่อสี่ปีที่แล้ว นะคะ นิมนต์พระเจ็ดองค์นะคะ มาถวายเพล ก็ได้ความช่วยเหลือจากลูกๆหลานๆของพี่ภาเองนี่แหละค่ะ ช่วยกันนะคะ เพราะว่าใกล้วัน ที่พี่ภาจะกลับ อังกฤษแล้วนะคะ ลูกๆหลานๆพอรู้ว่าพี่ภาอยากจะทำนะคะ ก็หานิมนต์พระมาให้ ช่วงนี้พระติดนิมนต์กันเยอะค่ะ เพราะว่าเขาทำบุญกลางหมู่บ้านเกือบจะทุกหมู่บ้านเลยค่ะ เราเข้ามาในป่านะคะ มา มาใน สวนของพี่ภานะคะ ก็ได้พระมานะคะ แล้วก็นั่งคุยกันนะคะ พี่ภารู้สึก ปลอดโปร่งโล่งใจมากเลยค่ะ แล้วก็ มีความสุขมากที่ได้ทำนะคะ พี่ภาจะเล่าถึงนะคะว่าพี่ภาเจอกระดูกได้ยังไง พี่ภาจะเล่าให้ฟังนะคะว่าพี่ภาเจอกระดูกนี้ได้ยังไง เมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ พี่ภาได้ขุดร่อง ขุดสระแล้วก็ขุดร่องนะคะ รอบที่ของพี่ภาในเนื้อที่ห้าไร่นะคะ เสร็จแล้วพี่ภาก็ ให้เขาขุดมาถึงจุดนี้ นะคะ ตอนแรกๆเราก็ไม่รู้เพราะว่า ขึ้นมารวมกับดินทั่วๆไป นะคะ พอฝนตกลงมานะคะ เราถึงมาเห็นว่ามันมีโครงกระดูกและโครง กระดูกของช้างป่า นะคะ รวมกันอยู่ แล้วก็มีพวก ถ้วยโถโอชาเป็นกระเบื้องนะคะ สมัยก่อน แล้วก็ อ่า มีการ อ่า มีหยกนะคะ แล้วก็มีกำไล ข้อมือ แล้วก็เป็นพวกของโบราณทั้งนั้นเลยนะคะ แถบแถวบ้านพี่ภาอยู่นะคะ เป็น ที่บริเวณกว้างๆเลยนะคะ จะ จะเป็นหมู่บ้าน มันเป็นคล้ายๆหมู่บ้านเก่าค่ะ เราก็ มาอยู่ทับกับที่เดิมของเขานะคะ ในเมื่อพี่ภาได้เจอ พี่ภาก็ทำบุญหาเขา แต่ แถวบ้านพี่ภาจะทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ บางคนเขาก็จะชอบมาหาของเก่าไปขายนะคะ เป็น วัตถุโบราณแต่พี่ภาหาได้พี่ภา ไม่เคยนำไปขายแล้วก็เก็บรักษาบูชาไว้ค่ะ จะเป็นลูกกำปัด จะเป็นพวกกำไลข้อมือหรือว่าอะไรทั้งนั้น ไม่เคยคิดจะหารายได้จากตรงนี้นะคะ วันนี้พี่ภาได้มาทำบุญส่งดวงดวงวิญญาณนะคะ ให้ไปสู่สวรรค์หรือว่า ไปเกิดนะคะ ไปเป็นนางฟ้าเทวดาอยู่บนฟ้านะคะ พี่ภาก็มีความสุขแล้วค่ะ ในช่วงเวลาที่เรานั่งทำอยู่นะคะเพื่อนๆ พี่ภาก็เลยได้นำ ภาพทั้งหมดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ เมื่อเราทำบุญเสร็จเราก็มีความรู้สึกว่า สบายอกสบายใจค่ะ และพวกเราก็หวังว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็น กระดูกของใครที่เราเจอเจอนะคะ แต่ท่านก็คงจะอยู่ที่นี่มานานเกินกว่าร้อยสองร้อยปี เพราะว่า ตอนสมัยที่พี่ภาเป็นเด็กๆ แถวย่านนี้ก็จะเป็นป่าดงดิบ นะคะ เพราะฉะนั้นกว่าที่ ป่าจะเติบโตมาได้ ก็จะใช้เวลานานมากนะคะ เป็นร้อยๆปีที่จะมีต้นไม้ใหญ่ๆ คือ พี่ภาก็ยังดีใจหรือว่าเป็นบุญเก่าที่ทำให้พี่ภาได้มาเจอเจอ นะคะ และก็ได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆ ได้รู้เห็นว่าก่อนที่พวกจะมีพวกเราก็ยังมีบรรพบุรุษของพวกเราเคยอยู่ที่นี่มาก่อน นะคะ เพื่อนๆ ก็พี่ภาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกท่าน ที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ภานะคะ ก็ ขอบคุณค่ะ ที่สนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ภา เสมอมานะคะ ขอบุญกุศลที่พี่ภาทำในครั้งนี้นะคะ จงดลบันดาลให้ เพื่อนๆของพี่ภานะคะ พบแต่ความสุขความเจริญแล้วก็มาอิ่มบุญด้วยกัน นะคะ เพื่อนๆค่ะ
ธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุเส สาโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมหุตมะธัมมาสสวาคาสาเสวเตติธนะโมมหาสังฆาสาปิวิโสตเสระเตติโนนะโมโอมันตยาลาตาสลัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาเตตาสตาสวาโตตยาสปินะโมกาลาปภาเวนะวิกาจันตุปัตวานะโมกาลานุภาเวนะสุวันติโหตุสัพพทานะโม กาลาสเตเจนวิติมิโหมิเตจวา ยะพาลานางปานติทานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะภูเตจักตบุญญาตาอาตสัมมาปณิติจเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสาจันจะเสียปัญญวินโยจะสุเสติธัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังโกตทาลาสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังอานันตธรรมจริยาจยาตคานันจะสังฆโหอนวาชานิกามานิเอตัมมังคลมุตตมัง ละติวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโมอาปมาโนจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคาละโอจะนิวาโตจะสันโตติจะกตัญญุตังกาเรนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังคันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมาสากาจายเอตัมมังคลมุตตมังตโพจะธัมมจริยันจะอริยสัจจานทัสนังนิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสโลกธรรมเมหิกิตังยาสนกรรมปฏิอโสกังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกาตวานาสาพาธรรมปราชิตาสาพาสโสติคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ นางนวังนาทิสัมภวังวิลาจเทตายติเกภวาสมิงเตขีนพิชาอวิรุณติชันธานีพันติทีลายถายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุ
เมื่อพระสวด ส่งวิญญาณเสร็จนะคะเพื่อนๆ พวกเราก็ ถวายพระ ถวายอาหารเพลแด่พระสงฆ์แล้วก็ท่านก็ให้ศีลให้พรแล้วเราก็ เป็นอันจบพิธีค่ะ ตอนนี้พี่ภาก็ขอ ส่งผลบุญ ให้ท่านได้ขึ้นสวรรค์เรียบร้อยแล้วค่ะ